สวัสดีครับขอต้อนรับท่านสู่รายการยกสยามครับเฮ้ และก็ยกในค่ำคืนนี้น่าจะรู้ผลนะครับว่าสายที่สิบสองจากสี่จังหวัดนะฮะน่านนครพนมนะฮะซึ่งก็จบไปแล้วนะฮะแพ้ไปแล้วนะฮะชัยนาทกับนนทบุรีซึ่งแข่งขันขณะนี้ใครจะเป็นตัวแทนของสายนี้กันแน่ตอนนี้นะฮะหนึ่งเท่ากันนะครับ อ่ะ เดาไม่ออกบอกไม่ถูกโอกาสเป็นของทั้งคู่เลยเพราะว่าประสบการณ์ถือว่ามีมาทั้งคู่แล้วก็วิธีการเล่นการมองตากันการวางแผนโอ้โหในการเล่นแต่ทุกอย่างนี้ความจริงเป็นเรื่องใหญ่นะฮะตอบถูกเท่านั้นนะฮะถึงจะชนะนะครับ
ผมขอข่มขวัญหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับคุณโก้งคมแล้ว
หลวงปู่สุขลือชาเขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อน้ำระบือสวนนกสมโอดกขาวแตงกวาชัยนาท
ใช่ โอ้โหมาอีกแล้วทำทีไรชนะทุกทีทำทีไรชนะทุกที
แล้วมีตัวแทนขอข่มขืนหน่อยได้ไหมฮะ
เฮ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกคำขวัญเดี๋ยวจะไป
คมขวัญ คมขวัญ
พี่ไปจูบเล้าขวัญได้ไหมจ๊ะ
โอ้โห
แหมกลัวกลัวเขาจะอนุญาต
เอาละนะฮะดูว่าคะแนนนี้จะอยู่ที่จังหวัดไหนโอกาสจะชนะถึงจะสูงนะนี่คือคะแนนที่สองต้องการสามในห้านะครับ
ครับ
เอานะฮะพร้อมนะฮะ บางทีเนี่ยเวลาเราแข่งขันต่างๆเนี่ยหรือกำลังต้องการชัยชนะต่างๆมันจะมีไอ้ไอ้ลางบอกเหตุเยอะแยะมากมายนะไม่รู้
ครับ ก็ดูสิขากระดิกตลอดเลยฮะกุ้ง ลากเหมือนอยากกลับฮะ
ไม่รู้
เมื่อวันวันก่อนก็กระดิกอย่างนี้นะครับ
ไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่า มาดูสิ่งนี้ดีกว่านะฮะเอานะฮะ True Move ครับ ขยับได้นะฮะ ตรงไหนไม่ชัดตรงไหนไม่เด่นจะดูจะยืนจะนั่งเลือกดูได้เลยนะครับ
คนไทยเดี๋ยวนี้เชื่อกันว่าเขม่นตาขวาจะร้ายถ้าซ้ายจะดี แต่ในตำราพรหมชาติว่าไว้เขม่นหลังตาขวาจะมีคนนำลาภมาให้ เขม่นหลังตาซ้ายจะมีคนกล่าวถึง เขม่นกึ่งกลางตาจะมีคนมาหา เขม่นใต้ตาขวาจะได้ลาภ เขม่นใต้ตาซ้ายจะถูกใส่ความ อ้าวแล้วไหนใครว่าไว้ขวาร้ายซ้ายดี
เอาละเอาละ งงแล้วครับตอนนี้ ไม่ทราบว่าขณะนี้ซึ่งสองจังหวัดชัยนาทกับนนทบุรีนี้หนึ่งเท่ากันมีคำมงคำเหม็นอะไรบ้างไหมซ้ายหรือขวาตอนนี้ โอ้โห เอาละมาถึงตรงนี้นะฮะก็มีการสรุปนิดนึงว่าคำพูดติดปากว่า คอมเมนตาขวาโชคร้ายคอมเมนตาซ้ายโชคดีนะฮะถ้าเกิดตัดคำว่าตาออกก็จะเป็นคอมเมนตัดออกไปด้วยก็เป็นขวาร้ายซ้ายดีแต่จะได้ได้ยินบ่อยๆเลยทีเดียวมันก็เลยมีการย้ำว่าขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วการคอมเมนต์นั้นเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นที่ตาได้อย่างเดียวตรงอื่นก็คอมเมนต์ได้ด้วย
ครับ
อ้าวมีได้ด้วยเหรอเออก็เลยมาเข้าสู่คำถามเขาว่า เอาไว้ว่าส่วนที่มันคอมเมนต์ได้เนี่ยนะ แล้วมันก็เกิดเหตุได้ว่าขวาร้ายซ้ายดีตรงกับที่เราเชื่อ มันเป็นอวัยวะอะไรครับ มีความสุขเหรอครับ เดาสิเดาสิ
ตื่นเต้นของที่แกคอมเมนต์
เดี๋ยวมีสิ่งที่นึกขึ้นมาตรงนั้นได้ยุ่งเลยนะ กอไก่ครับ
ที่ใหม่บอก
สิ่งนี้ครับคอมเมนต์แล้วก็ขวาร้ายซ้ายดีตรงเลยนะจากความรู้สึกของเรา รักแร้ครับ โอ้รักแร้คอมเมนต์ครับ ขวาหรือซ้ายเนี่ยขวาร้ายซ้ายดี หรือไม่ใช่ครับ ขอไข่ครับ ก้นครับ
ว่าเห็นไหม ใช่ถูก
มาแล้วครับคอมเมนต์ก้นขวากับก้นซ้ายครับขวาร้ายซ้ายดีจะเป็นอวัยวะส่วนใดนะครับอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้สองต่อหนึ่งเข้าสู่เส้นชัยเลยนะฮะ จับแล้วครับ
แล้วก็เขาเห็นไม่ได้กระบี่ครับคุณเดี๋ยวออกอากาศไม่ได้
ใหม่ว่าก้อนนะเพราะเมื่อกี้ใหม่ยังพูดกับพี่อยู่เลย ไม่ไม่รู้อ่ะ
อันนี้มันวัดใจเลยนะเนี่ย
ก็เวลานวด
สิบวินาทีสุดท้ายเก้าแปดเจ็ด
รักแร้มันเป็นจุดศูนย์รวมของความเสี่ยง
สาม สองจะหมดเวลาแล้ว หมดเวลา ตรงนี้ไม่ทราบว่าสองจังหวัดนี้มีการคอมเมนต์อะไรอยู่ตรงไหนเพื่อจะให้ตัวเองโชคร้ายหรือโชคดีหัวหน้าทีมก่อนนะครับ คิดว่าไอ้ว่าส่วนนั้นจะเป็นอะไรนะครับ
พี่จะว่า
พร้อม เหมือนและไม่เหมือนท่านผู้ชมดูนะครับ ยกครับ เหมือนกัน ที่ละคนนะฮะ
ครับ
ลูกทีมนะฮะ แม่ ลูกทีมครับจะยกอะไรนะฮะรักแร้หรือก้นครับ พร้อม ยกครับ ลูกทางด้านนี้อ่านะฮะนนทบุรีนี่มาทางรักแร้เอาละครับไม่เหมือนกัน
อ้าวอ้าว
อ้าว ไม่เหมือนเอาทางนี้มารักแร้ทางด้านนี้มาก้นนะฮะ ลงต่ำเลย
ครับ ก็ทุกคนทำแล้วเสียงข้างมากบอกว่าสามารถเขม่นได้
เราคอมเมนต์มันไม่ได้นะเพราะเราส่วนใหญ่ที่เราจะคอมเมนต์ตาเราก็ไม่ได้สั่งเขานะ
ใช่
มันจะเป็นของเราเองแล้วเขาถึงได้เตือนเรา
แล้วก็นี่ฮะคนนี้เขาไปสปาบ่อยเวลาเขานวดนวดที่ไหน
เพราะเราเห็นตรงกันว่า
ก้นค่ะ มันเป็นมันเป็นแบบว่าจุดจุดจุดศูนย์ส่วนศูนย์รวมประสาทแต่ถ้าหากว่าเป็นจักรแล้มันต้องเป็นต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่า
ถ้าไม่ถูกผมจะถูกเตะเลย
อาการ อาการเขม่นเนี่ยไม่น่าจะเกิดกับก้นครับ
ใช่ครับเพราะก้นเนี่ยมีแต่ขมิบ
อ้าว
ไม่
ตามควายนะ
ไม่ไม่ไม่ท่านผู้ชมต้องขออนุญาตนะบางทีเรากำลังศึกษาในเรื่องราวข้อความลึกๆเนี่ยอาจจะมีคำบางคำที่มันโป้นิดๆเสียหน่อยที่จริงไอ้คำบิบเนี่ยเราสั่งได้
ใช่ฮะ
คำเหม็นเราสั่งไม่ได้
ครับ
เพราะว่าผมนะฮะตามตำราเนี่ยก็ว่าผมคิ้วเนี่ยเขาเหมือนกับต้นไม้นะฮะเหมือนป่าไม้จักรแร้นี่ก็มีเหมือนกัน ส่วนนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่เขา
เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่มันแบบอยู่ในอยู่ในที่โล่งแจ้งอะไรมากกว่าอย่างเงี้ยเหรอไอ้ที่เป็นส่วนที่เราทับอยู่
ส่วนที่ใช้มากๆเนี่ยมันก็จะไม่มีการเขม่นนะครับ
โอ้คนละทิศคนละทางเลยนะฮะแล้วตอนนี้ก็หนึ่งเท่ากันอยู่ด้วยนะฮะสองจะเทไปที่ชัยนาทหรือว่านนทบุรีครับ มาแล้วเรียบร้อยคำตอบนะครับ อวัยวะนะฮะที่คอมเมนต์ได้ด้วยแล้วก็ถือว่าออกมาเป็นขวาร้ายซ้ายดีตามความรู้สึกของเรานะฮะเป็นอะไรนะครับถามต่อนะครับเป็น เป็น เป็น
รักแร้ รักแร้
รักแร้นะครับ โอ้โหมาแล้วครับ ชัยนาทมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆย้อนไปดูชัยนาทเล่นนะฮะเขาจะเป็นแบบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆให้เสียวไส้เขาบอกว่าตามตำราพรหมชาติได้รวบรวมลางบอกเหตุเอาไว้นะฮะจากการคอมเมนต์เอาไว้นะฮะว่ามีงานคอมเมนต์เกิดขึ้นได้ทั่วทั้งร่างกายไม่ว่าจะเป็นตา
ครับ
ปาก แขนขาที่น่าสนใจคือคำพูดที่ว่าขวาร้ายซ้ายดีนะฮะตรงอวัยวะส่วนอื่นนั่นก็คือรักแร้ครับถ้ารักแร้ขวาคอมเมนต์ จะเดือดร้อน เรื่องความถ้ารักแร้ซ้ายคอมเมนต์จะได้ลาภครับแต่ก้นคอมเมนต์ไม่มีการระบุไว้ในตำรา ไม่เคยมีระบุเลยนะครับแต่ได้ระบุไปเรียบร้อยแล้วจากจังหวัดนนทบุรี เฉพาะสิบท่านนี้นะฮะจังหวัดไม่เกี่ยวนะเฉพาะสิบท่านนี้เท่านั้นเองท่านผู้ชมจะคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์นะรับโชคได้ตลอดเวลานะครับประเทศไทยใจหนึ่งเดียวนะครับคาราบาวแดงเชิดชูนักสู้ยิ่งใหญ่นะเขียนบอกว่าวันนี้เรื่องคอมเมนต์เรื่องรักแร้เรื่องตาเรื่องคอมเมนต์อย่างนี้ได้เลยนะฮะก็สองรางวัลใหญ่ทุกสิ้นเดือนนะครับทองคำมูลค่าหนึ่งแสนมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันนะครับแล้วเขามาแล้วมาจริงๆนะชัยนาทนะครับนำอยู่สองต่อหนึ่งคะแนน เอาละฮะมาดูข้อนี้ตัดสินครับว่าจบหรือเสมอนะครับ สิ่งนี้ครับเพราะนะครับ ดูกันก่อน มา
สนับสนุนโดย True Move โครงการคุณธรรมนำไทย กองทัพบก ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย น้ำดื่มตราสยาม นิตยสารแก้จนฉบับเดือนมิถุนายน
ใหม่ พบความนุ่มยิ่งกว่า ด้วยผิวหน้า Soft Daisy ที่ทำให้ทุกการเคลื่อนไหว นุ่มสบาย สดชื่นกว่าที่เคย Carefree Super Dry โฉมใหม่
ระวัง มันจะมาโดยไม่รู้ตัว ด้วยความปรารถนาดีจากห้างหุ้นส่วนจำกัดเนเจอร์กิฟต์เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ระวัง มันจะมาโดยไม่รู้ตัว ด้วยความปรารถนาดีจากห้างหุ้นส่วนจำกัดเนเจอร์กิฟต์เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เรื่องคุ้มๆใครก็ชอบ
สามสิบเก้าช่องคุ้มสดๆไม่ต้องเสียค่ามัดจำ
แค่โทร True Move เดือนละสามร้อยบาทก็ได้ดู True Life Freeview สามสิบเก้าช่องฟรีค่าสมัครฟรีค่ามัดจำก่อนสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้โทร ศูนย์ สอง หก สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า ห้า
ระวัง มันจะมาโดยไม่รู้ตัว ด้วยความปรารถนาดีจากห้างหุ้นส่วนจำกัดเนเจอร์กิฟต์เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เวลาที่ประเทศเรามีปัญหาก็เหมือนรถที่เสียอยู่ แล้วก็มีคนช่วยอยู่แค่นี้ ในขณะที่คนส่วนใหญ่เป็นแบบเนี้ย และถ้าคนที่ช่วยอยู่อ่อนแรงลง ใครจะช่วย เมื่อไม่มีใครช่วย ก็โทษกัน แล้วคุณคิดว่าหน้าที่ในการดูแลประเทศไทย เป็นของใคร
ทูวิสความกรอบอร่อยกับพิซซ่าฮัทวันสุดว้าวครั้งแรกกับชีสเต็มเต็มเบคอนตุ้มตุ้มสุดขอบกรุบกรอบความอร่อยใหม่ Crispy Twist พิซซ่าอร่อยจนหยุดไม่ได้ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
ถามจริงพี่หกเกียร์ขับมันทุกเกียร์เลยหรือเปล่า แล้วตอนเร่งเนี่ยเหยียบปุ๊บแสงขาดเลยเหรอ หกเกียร์ประหยัดกว่าใช่ไหมพี่
คำพูดน่ะมันซื้อกันได้ มาลองรถผมสิ
ลองขับจริงแล้วคุณจะรู้นิสสันนาวาร่า
เส้นน้ำซุปปลาหมูสับหอมเจียวอยู่แยกกัน หากได้คลุกได้เคล้าพวกเราคงเข้ากันคนก็แตกต่างหล่อล้อมและกลมกลืนกันเป็นหนึ่งได้ ฝันอยู่ไม่ไกล
มาม่าหมูสับความอร่อยที่ลงตัว
รู้นะคิดอะไรอยู่ กินนี่ก่อน ทาโร่รสสาหร่ายเกาหลี ชอบใช่ไหมค่อยๆค่อยๆ
หนังเป๊ปซี่ของผมอ่ะต้องเริ่มที่ทะเลโรนัลดินโญ่ส่งบอลให้เมสซี่เมสซี่รับบอล เขายืนอยู่บนดาวสนามบอลยักษ์เมสซี่เลี้ยงบอลหลบรถซ้ายขวา
อองลีปรากฏตัว เลี้ยงบอลเข้าไปในป่าเขาส่งต่อให้ฟาเบกัสว้าวเลี้ยงไปโซโล่กีตาร์ไปด้วยเดาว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 
วิ่งชนไฟเป๊ปซี่ ระวังลูกไปโผล่ที่เมืองจีน
เตะแบบ slow motion มาตก
ชิคาบี
แล้วผมอ่ะก็ทำประตู
เบคแฮมก็เข้ามา
เราจะฉลองกันด้วยเป๊ปซี่
ทรูมูฟมูฟไกลชีวิตใกล้กันนะฮะทรูมูฟนะครับมุ่งมั่นพัฒนาเครือข่ายก้าวไกลนะครับเพื่อคนไทยทุกคนนะครับสัญญาณครอบคลุม เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศบริการโทรข้ามแดนนะฮะครอบคลุม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับสำหรับลูกค้าแบบรายเดือนแล้วก็ ยี่สิบสี่ ประเทศนะครับสำหรับลูกค้าแบบเติมเงินนะฮะลูกค้า True Move นะครับที่ใช้บริการเติมเงินผ่านช่องทางต่างๆนะฮะเน้นอยู่ตลอดนะฮะคงจะจำกันได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะบัตรเติมเงิน True Move นะครับบัตรเงินสด True Money นะครับหรือว่าบัตรสลิปบัตรเงินสด True Money นะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปรับไปแล้วรับไปแล้วหนึ่งสิทธิ์อันนี้ไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์นะเติมมากสิทธิ์ก็จะมากนะครับระบบของ True Move นะครับทำการพิมพ์ชิ้นส่วนออกมาเป็นเบอร์โทรศัพท์แบบนี้นะครับหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งชิ้นอยู่ตรงนี้แล้วเยอะแยะมากมายนะฮะจะจับขึ้นมานะฮะทุกวันอย่างนี้นะฮะวันละชิ้นลุ้นทองคำมูลค่าหนึ่งหมื่นมาแล้วครับวันนี้ฉันจะได้อีกหรือไม่นะครับมาแล้ววาบได้เลยได้เลยเอาละฮะอยู่ได้มาแล้วผู้โชคดีอ่ะอันนี้รอก่อนนะครับนี่คือผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านแล้วนะครับสำหรับวันนี้ตรวจสอบรายชื่อได้เลยนะครับมั่นใจเครือข่ายคุณภาพ True Move นะครับ Move ไกลให้ชีวิตใกล้กัน
สนับสนุนโดย True Move นาทริฟดับเบิลยัง ชุดเครื่องนอนซาติน แบรนด์ซุปไก่สกัด ชุดนักเรียนตราช้างแมมมอธ
ในช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้ำดื่มตราสยามแบรนด์ซุปไก่สกัดผงซักฟอกเปาไวท์ชุดเครื่องนอนซาตินและผงพิเศษตราร่มชูชีพครับ เอาละฮะคะแนนตัดสินทางด้านนี้เสมอหรือจบเลยนะครับ สิ่งนี้ครับพร้อมนะครับ ดูกันก่อน มา มาแล้วครับ เชื่อว่าทุกท่านเคยเห็นนะฮะ ตอนนี้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ คิดว่าอะไรฮะ
ไข่เค็ม
ไข่เค็มไข่เค็มถ้าพูดถึงไข่เค็มจะเป็นไข่เค็มอะไร
ชัยยา
ไข่เค็มชัยยาไข่เค็มชัยยานะฮะที่กล้องเห็นอยู่ในขณะนี้นี่นะฮะจะเป็นไข่เค็มชัยยาซึ่งถ้าหากว่าอยู่ในถ้วยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เดิมๆของเขาแล้วคุณจะไปทำอะไรต่อก็ว่ากันไปถ้าเป็นขาวๆนั่นก็คือเราไปต้มซะ ก็จะเป็นไข่เค็มแล้วก็จะมีไข่ขาวเกิดขึ้นนะฮะบอกไปเพิ่มเติมนะฮะไข่เค็มชัยยาเป็นของดีประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีไข่เค็มชัยยามีการกระทำแบบ ระดับหรือว่าระบบมาตรฐานนะฮะทำเสร็จปุ๊บบอกแล้วคุณจะไปทำอะไรต่อจะไปดาวจะไปต้มได้แล้วจะบอกว่ามาตรฐานเพราะว่า กล่องนี้จะมีการระบุแล้วก็เขียนไว้ด้วยนะฮะว่ามีวันที่ผลิตแล้วก็หมดอายุด้วยนะฮะมีวันที่ผลิต แล้วมีวันที่หมดอายุแล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็มีการเขียนไว้ให้ด้วยนะฮะแต่การหมดอายุนั้นไม่ใช่ว่าไข่จะเสียไปเพียงแต่ว่ามาตรฐานที่เขาต้องการที่จะนำเสนอต่อผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนแปลง นะฮะเพราะฉะนั้นการหมดอายุนั้นมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบมาตรฐานของเขาไปสู่สิ่งอื่น ก็เลยมาเป็นคำถามของเราให้สองจังหวัดนี้เครียดเล่นๆหรือจริงๆก็ไม่ว่ากันชัยนาทกับนนทบุรีถามครับว่าเมื่อไข่เค็มชัยยา หมดอายุ รสชาติของไข่จะเปลี่ยนแปลงไปจากมาตรฐานครับจะเปลี่ยนแปลงจากมาตรฐานไปเป็นอย่างไรครับ กอไก่ครับ เค็มน้อยลงครับ อ้าวจะซื้อไข่เค็มทำไมไม่เค็มล่ะ หรือไม่ใช่ครับ ขอไข่ครับเค็มมากขึ้น อ้าวพอมากินเอ้ยมันมันเค็มอย่างเงี้ยมันหมดอายุแล้วไงมันก็เลยเค็มมากขึ้นตรงนี้เป็นคะแนนที่ต้องตัดสินด้วยนะถ้าหากว่าเสมอนั้นชัยนาทจบเข้ารอบไปเลยนะครับใช้พลังให้เต็มที่ จับเวลา
ไม่ก็ไม่รู้สึกว่ามันจืด
เออผมว่ามันน้อยลงถ้าถึงกินไข่ดาวใช่ไหม
ตอน ก็เคยทำ
สิบ ห้า สี่ สาม หมดเวลาโอ้โหเอาละรวมพลังแล้วนะนนทบุรี รวมพลังแล้วนะครับเพราะว่าโอกาสนี้นะฮะถ้าหากว่าหนึ่งไล่สองแล้วเส้นชัยนั้นอยู่ที่สามนี่ ยกมือเชียร์พลังตัวเองกันใหญ่แล้วนะฮะ ตัดสินแล้วนะครับหัวหน้าทีมก่อนนะครับตรวจสอบคำตอบของท่านดีๆนะฮะอย่าพลาดแล้วมาโอ้เอาอาไม่ได้ พร้อมนะครับเฉพาะหัวหน้านะฮะลูกทีมอย่าพึ่งนะฮะมีผลนะครับ ยกครับ เหมือนไม่เหมือนเหมือนครับเค็มมากขึ้น ทีนี้ลุ้นต่อครับท่านผู้ชม นนทบุรีจะเทไหม ถ้าเทนะสมมติเราเดาว่าเท แล้วเกิดถูกชัยนาทก็ต้องการชนะด้วยก็ต้องเทด้วยแต่ถ้าเททั้งคู่แล้วต้องการถูกทั้งคู่แต่เป็นผิดล่ะตกรอบหมู่ไปทั้งคู่สายสองไม่มีจังหวัดไหนเป็นตัวแทน เอาละฮะลูกทีมพร้อมท่านผู้ชมดูนะว่าเทไม่เทพร้อม จบครับ อุ้ยคนละคนละทิศคนละทางเลย อีกแล้วนะฮะชัยนาทเล่นแบบนี้แล้วคุณนวัดขาอ่อนลงไปนั่งเลยคือคุณกุ้งนี่โอ้โห เล่นอีกทางหนึ่งเลย
ครับผม
คือยังไงก็เค็มน้อยลงทางด้านนี้ เชื่อว่าเค็มมากขึ้นแล้วเทด้วย
ยิ่งนานยิ่งเค็มจงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความ
คนละเรื่องเลยนะเนี่ยอันนี้คนละเรื่องเลยนะเนี่ยอันนี้ปลุกพลังตัวเองเลยละเชียร์ตัวเองอย่างเดียวเลยขอให้มีกำลังใจเถอะ แต่ว่าเรื่องข้อมูลนี่ยังไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจน
คืออย่างนี้ครับมันจะมีบางส่วนที่เป็นส่วนประกอบในไข่มันจะระเหยไปหรือจะออกไปมันจะคงไว้แต่ในส่วนส่วนที่เค็มมันจะเข้มข้นขึ้นนะครับก็เลยเค็มมากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้น คิดว่าเค็มมากขึ้น
ครับ
ไม่เหมือนกันเลยแล้วเราไม่เหมือนชนะทุกครั้งเลยอ้าวอันนี้คือเค็มน้อยลง
การการดองการดองไข่นะครับปกติแล้วก็จะต้องใช้น้ำเกลือเกลือนะฮะไปไปคนอยู่ในน้ำจนมีความเข้มข้นแล้วถึงเอาไข่ไปไปใส่อันนี้ถ้าถ้าไม่เอาน้ำออกเนี่ยนะครับ
ฮะ อ่า นานเข้า อ่า
ปล่อยแช่ไว้งั้นนะเค็มแน่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราถ้าเอา
เอามาไว้แล้วมาเป็นสำเร็จแล้ว
อ่ามันมันก็จะ
นานเข้านานเข้านานเข้า
ครับไข่ก็มีโอกาสที่จะเน่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเค็มมากๆขึ้นไข่มันก็ไม่มีการเน่าใช่ไหม
โอ้โห
นะผมก็เลยคิดว่าน่าจะเค็มน้อยลง
เอาละนะจบหรือไม่จบนะครับ ไข่เค็มชัยยาถ้าหมดอายุนะครับรสชาติไข่จะเปลี่ยนแปลงไปคำว่าเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้เสียนะฮะเขาจะเปลี่ยนแปลงไปจากมาตรฐานของเขานะฮะไปสู่เค็มน้อยลงคือกอไก่หรือเค็มมากขึ้นขอไข่นะฮะความเห็นไม่เหมือนกันเลยผลออกมาแล้วเรียบร้อยคำตอบนะครับ เค็ม
น้อยลง
เค็ม
น้อยลง
เค็ม
น้อยลง
เค็ม
มากขึ้น
พาเหรดถล่มราคาสัปดาห์นี้ซันซิลแชมพูและครีมนวดผม สี่สิบห้า บาทเนสกาแฟไมค์ครับ แปดสิบแปด บาท หมูเนื้อแดงกิโลละ แปดสิบเจ็ด บาท พิเศษเมื่อซื้อบัตรศูนย์อาหาร หกสิบ บาท รับฟรี สิบ บาท ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ที่เทสโก้โลตัส
ต้น ใส่เสื้อใหม่ทุกวันเลยดูดีนะเสื้อขาวขาวไหมใหม่ทำได้ไงนะ
ก็แม่ใช้เปาไว้ใหม่ยิ่งซักมากครั้งยิ่งขาวมากขึ้น
ว้าว
เปาไว้ใหม่
เศษเหรียญของคุณ กำลังช่วยหมุนวงจรค้ามนุษย์ หยุดส่งเสริม หยุดเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการค้ามนุษย์ เพื่อคุณ เพื่อชาติ
แต่ก่อนถ่ายรูปกับเพื่อนๆอ่ะไม่มั่นใจเลยหน้าหมองๆดูไม่ใส
การนิเยอร์ไลท์ครีมด้วยสารสกัดบริสุทธิ์จากมะนาวและสมุนไพรจุดด่างดำดูจางลง
ผิวก็ดูใสขึ้นแล้วค่ะเช็คได้ค่ะคำก็สวยได้
เพราะเราใส่ใจ
ทั้งหมด สิบเก้า บาทค่ะ ซื้อของครบ สิบเก้า บาท แลกซื้อซิม ทรูมูฟสุดคุ้มแค่ สอง บาทเท่านั้นไหมคะ คุ้มนะคะ เติม เก้าสิบโทรได้ตั้งร้อย วันนี้ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ใหม่ไก่ป๊อกดิบจาก เค เอฟ ซี ดิบกระจายซอสสามรสเลือกได้ถึงสามกรกฎาคมนี้
เค เอฟ ซี ชีวิตครบ
ผู้หญิงส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องผมเสีย เช่น ผมแห้งหยาบ ผมชี้ฟู โดยเฉพาะผมแตกปลาย ซึ่งเรามักแก้ปัญหาด้วยการตัด ลองวิธีใหม่
ซันซิลทรีทเมนต์คุณค่าบำรุงเข้มข้นกว่าเดิมสองเท่า เพียง สาม นาทีเพื่อบำรุงผมแห้งเสีย พร้อมปกป้องผมไม่ให้แตกปลาย
มาเอาชนะผมเสียกันเถอะ
ใหม่ซันซิลทรีทเมนต์สามนาที
โทร หนึ่งหนึ่งสี่สอง รับฟรีขนาดใหม่วันนี้ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้
ไม่ต้องง้อน้ำมัน จักรยานไฟฟ้าและสกูตเตอร์ไฟฟ้า แอล เอ E-Ride พร้อมศูนย์บริการทั่วประเทศ
กลุ่มพันธมิตรประกาศชัยชนะครับที่สามารถฝ่าวงล้อมตำรวจเข้าประชิดหน้าทำเนียบรัฐบาลได้ทำให้นายกรัฐมนตรีต้องเรียกผู้บัญชาการทหารบกเข้าหารือด่วน สถานการณ์จะคลี่คลายไปอย่างไร ติดตามในข่าวภาคค่ำคืนนี้ สิบเก้านาฬิกาครับ
สนับสนุนโดยบ้านพฤกษาวิลเลจ ผงซักฟอกเป่าไว้ใหม่ คาราบาวแดง หลอดไฟอีฟ สนับสนุนโดย True Move
ช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยนาทริฟดับเบิลยังจักรยาน แอล เอ หลอดไฟอีฟและก็ True Move ครับ ผลออกมาแล้วเรียบร้อยคำตอบนะครับ เข้ม
น้อยลง
เข้ม
น้อยลง
เข้ม
น้อยลง
เข้ม
มาก
มากครับ งงไปหมดแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเชียร์ฝ่ายไหนดีจังหวัดไหนดีผัดกันไปผัดกันมา เรียกว่าจะชนะขาดก็ไม่ขาด โอ้โห ยังไม่เรียบร้อยนะฮะคิดว่านนทบุรีจะมาก็ไม่มานะชัยนาทก็มาแล้วชัยนาทนึกว่าจะชนะไปเลยก็ไม่ชนะครับ
อยู่ต่อแล้วจะอยู่ต่อ
โอ้โห อธิบายเพิ่มเติมนะว่าไข่เค็มชัยยาจะพอก ด้วยดิน นะฮะเมื่อพอกด้วยดินที่มีส่วนผสมของขี้เถ้าและเกลือเพราะฉะนั้นถ้าเก็บ ไว้นานนะฮะดินที่พอกเขาก็ยังอยู่ เขาไม่ได้เหมือนกับไข่เค็มอื่นทั่วไปถูกไหมฮะ เขาพอกอยู่เมื่อพอกนานมันก็เค็มมากขึ้นมากขึ้นนะมันไม่ได้ถูกระเหยไปเหมือนกับไข่ทั่วๆไปเพราะเราต้องมองว่านี่คือไข่เค็มชัยยานะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไข่เสียนะครับเพราะฉะนั้นต้องการไม่ให้ไข่เค็มเกินไปก็สามารถที่จะเอาดินพอกเนี่ยออกไปซะ นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตดูทำไมถึงมาเป็นคำถามของไข่เค็มชัยยาโอ้โหดูแล้วนึกว่าจะชนะกันอย่างรวดเร็วนะฮะเพราะว่าของทางนนทบุรีนี่ชอบแบบเร็วๆจบเลยนะแต่คราวนี้ยืดเยื้อแล้วนึกว่าตัวเองจะพลาดแล้วแต่ก็ตีเสมอได้นะสองเท่ากันนะคะยืดเยื้อ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะจบวันนี้ไม่จบแต่ไม่จบวันนี้วันจันทร์จบแน่เพราะว่าคะแนนเดียวเท่านั้นนะฮะรู้เรื่องว่าสายที่สองจะเป็นสุดท้ายนนทบุรีนั่นเองหรือว่าชัยนาทก็ฮึดกลับขึ้นมานะฮะตามต่อวันจันทร์นะครับจังหวัดใดนะครับยกสยามครับสวัสดีครับ
ยกสยามยกสยาม